แม่ท่านนี้นั่งร้องไห้นะคะ
ปู่แล้วมองมองมองแม่
มอง
ใช่
มองแล้วยิ้มเลยเหรอ
ใช่ปู่ดีใจบอกว่าลูกหลานมาแล้วเด้อลูกหลาน
ได้นะ39
มาแม่ก็ฝันว่าแม่ได้กุ้งนะกุ้งกับปลา
กุ้งแม่ท่านนี้นั่งร้องไห้นะคะ
มาเบิ่งของยาย
6
ไหนคะ
6
ไหน
6กับ9
6 6 6 6
คุณแม่เพิ่นร้องไห้นะคะ
เราแบ่งกระเป๋า
6 2 9 2
เลขที่สองมีสองเลย
ตัวที่สองคุณแม่จับได้2นะคะ6นะคะตัวแรกตัวที่สองก็คือ2เดี๋ยวดูตัวที่3นะคะ5 5 5 6 2 5นะคะ
ดูเลข 39
อู้เลขอันนั้นคือเลขธูปของคุณแม่เพื่อนใช่ไหมคะ เป็นจุดเลขธูปได้นะคะ39คุณแม่จับปิงปองได้6 2 5นะคะ
นี่ครับคือไม่ร้องไหม ดีใจแบบ
ปู่แล้วมองมองมองแม่ ใช่
มองแล้วยิ้มเลยเหรอ
ใช่ปู่ดีใจบอกว่าลูกหลานมาแล้วเด้อลูกหลาน ฝันเห็นก่อนแล้วไปมา
ฝันเห็นท่านก่อน ฝันยังไงคุณแม่
ฝันว่า แม่ได้เอาบายศรีมาถวายค่ะ
ฝันเห็น ว่าได้เอาบายศรีมาถวายก็เลยเอามาถวายตามที่อยากตามฝัน ตามความฝัน โอ้ แม่ เคยมาที่นี่ไหมครับเคยมาบ่อยไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเลย
ตรงนี้นะคะเจ๊
แต่ปู่ไปตาม
พวงมาลัยตรงโน้นฝันเห็น
ปู่องค์ดำเนี่ยนะ
ไอ้เอา บายศรีที่แม่เอามา ถวายแล้วก็ผลไม้
ครับ ปู่ไปตามให้เอามาถวาย
ไม่รู้ไปตามหรือว่ายังไงแต่ว่าฝันเห็นท่าน
ฝันเห็นอ๋อก็เลยมากราบท่าน
อยากมานานแล้วแต่ว่าไม่มีโอกาส
แล้ว บ้านอยู่ไหนครับคุณแม่
อยู่สารคาม
อยู่สารคามใกล้ๆเอ้านะครับก็
บ้านอยู่สารคาม
เป็น ไม่แน่นะปู่อาจจะไปตามมาเอาโชคใหญ่เนาะ
ใช่
จับลูกปิงปองได้
<laughs> ไม่แน่ปู่อาจจะไปตามเนาะให้โชคใหญ่6 625
หก
เป็น9ไม่เป็นไร
อะไรกลับได้
ตัวเดียวกัน
หรือเก้า
มันตัวเดียวกันค่ะแม่ไม่เป็นไร
625
ขาเลย
นี่ครับแม่จับได้
625
625ส่วน เลขทูบนี่ดิจุดสำคัญคือเลขทูบนี่ครับ
ลุ้นเลขทูปคุณแม่ได้จับได้625นะคะ
มี 3มี 9
เดี๋ยวรอดูเลขทูปของคุณแม่
เก้าอาจารย์อีกแล้วเนาะ
ใช่
ค่ะ
นี่ของยาย
คุณแม่มีตัวเลขในใจไหมคะที่ชอบ
39เด้อ
ที่ก่อนมาแม่ก็ฝันว่าแม่ได้กุ้งนะกุ้งกับปลา
ไอ้กุ้งกับปลา
กุ้ง กุ้งก็ 9
จะเอากุ้งเอามือ
ปลาก็อะไรพี่หรอ
ปลาแปด
ปลา8เอ้า
ปลาเล็กปลาใหญ่ครับ
ปลาเล็ก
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 ปลาเล็กแปด ปลานี่แหละแปดแน่นอน
ฝันว่าเอามือล้วงลงไป
มือข้างเดียว
ในหนอง
ข้างเดียว
ในสระ ติดมือขึ้นมามีกุ้งกับปลา
กุ้งกับปลา
ติดมือขึ้นมา
985เอาแล้ว 985
เอา 985
เอาแล้ว
เอา
อีกแล้ว
นี่อีกแล้ว มือข้างเดียวนะ
ได้อะไรก็
ครับ มือข้างเดียว
คุณแม่ก็ฝันนะคะเอามือล้วงไปนะคะ
ที่เล่นๆเด้อครับเด้อ FC อย่าไปเจาะจงกับผมมากนะครับผมตีแบบ
ก็ได้ปลากับกุ้งนะคะ
อาจจะตีแม่นกว่าผมเนาะแม่เนาะเอาแต่เราก็ตี ได้ประมาณนี้โอ้หกอีกวันนั่น
60หรือเปล่า ลุ้นนะคะลุ้นเลขทูปของคุณแม่
369หรือ0ความฝันของคุณแม่ก็คือฝันว่า
น่าจะเป็น6
กุ้งจับกุ้งจับปลา
อือฮึ
เอามือข้างเดียวจับเนาะ
ค่ะ
ก็เราก็ตีคุณแม่เราตีนี่แหละเอา
จับ
ตี 985เนาะ
มือ ค่ะ
มาลุ้นตัวสุดท้าย
ตอนสุดท้ายนี่น่าจะเป็น6นะคะทุกท่าน
ใครเอานี่มามอบ
ของแม่
ฮะ
ของแม่
มาเอามาขอพร แต่ว่าเป็นไม่ได้เอามาถวายอะเอามา
อ๋อเอามาขอพร
เป็นของประจำตัวแม่
อ๋อ เป็นลูกแก้วสี
คุณแม่เพิ่นเอาลูกแก้ว
ม่วงบ่
ลูกแก้วประจำแม่แม่พาไปด้วย
แก้วประจำ
อ๋อ
พาไปไหนต้องพกลูกแก้ว
ลูกแก้วประจำของคุณแม่เพิ่นนะคะไปไหนก็ต้องพกลูกแก้วไปด้วยเพิ่นเอามา ขอพรนะคะนี่
ออกแล้วนะครับ396
เลขทูปของคุณแม่ก็ออกมาแล้วนะคะ396
ลงรถมาไอ้คนขายลอตเตอรี่หยิบตัวนี้ให้เลย
ฮะ อ๋อ
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขากลับมาแวะเอาเพราะว่าเพิ่งจอดรถอ่ะเขาหยิบมาให้เลย
อ๋อ อื
อืม
ม96396นะคะ
เขาจะได้กลับไปเอา
เอา
ตรงลานจอดรถ
ปู่ confirm ถ้าเอา
อ๋อตรงลานจอดรถเลย
ตรงลานจอดรถไปเขาบอกว่าแม่ ปู่เอาเลขนี้ไว้ให้
อื
อืม
ม
ตรงกับเลข396เลย
ไม่รู้แต่ว่าจำได้แต่9669เขา
96
อื
ดึงให้แต่ว่า
อ๋อเอาครับ
ม
บอกว่าให้ไปไหว้ปู่ก่อนเดี๋ยวกลับมาจะมาเอาอยู่ตรงลานจอดรถ
เอาได้โชคเลยกันเนาะ ได้โชคแล้วได้โชคแล้วเอ้ของเรามีไหมเนาะ96มีอยู่ไหมเนี่ย
โอ้
ของผมมีหมดแล้วตอนนี้ทั้งกลับทั้งไปทั้งกลับละ
ดึงไว้ให้อยู่
นะ
ชุด5 ใบ
ค่ะชุด5 ใบเขาลงรถมาเขาดึงให้เลยนะ
9669 10 ใบ
นะ
เขายังไม่ได้คุยอะไร
เอา
ยังไม่ได้
กันเลย
แล้วเอาแล้วเอา
พูดอะไรกันเลย
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวค่ะกลับแม่
แล้ว
มาแวะเอาไปไหว้ปู่ก่อนขอ
ไปไหว้ปู่ก่อน
ครับ
โชคปู่
เอาขอได้โชคกับปู่นะครับเด้อเอ้ากราบ
แล้วทะเบียนรถอะไรคะ
จ้า
ปู่สักครับเอาสาธุสาธุ
แม่ทะเบียนรถเราอะไรแม่1479ใช่ไหมใช่ไหมหมอ
อื ม ทะเบียนรถก็1479
นะครับยินดีกับคุณแม่เลยครับเด้อ
คุณแม่ก็เอาลูกแก้วมาด้วยนะคะ
สาธุขอโชคขอลาภปู่
คุณปู่ไปหาถึงบ้านนะครับก็เลยขับมากราบปู่กราบย่านะ นำลูกแก้วที่ประจำตัวมาด้วยนะ แล้วก็จุดเลขลูกเต็ง เลขธูป ตรงกับ เลขอาจารย์นะครับก็
คุณแม่ก็เอาลูกแก้วนะมาขอพรเนาะ
โชคมีลาภจะมาหา
มีโชคมีลาภด้วยครับเด้อ
แล้วก็จุดเลขธูปนะคะได้396นะคะจับปิงปองได้625นะคะ
ปู่ไหมเด้อ
นะ มาเลยคุณแม่เด้อครับ ปู่จะได้กลับมาเจอกันอีกนะคุณแม่เนาะ
ขอ
จากสารคาม
ขอให้มีโชคมีลาภนะคะเนาะ
ปู่เขาก็ฝัน
คุณแม่ก็จะเดินทาง
เลยมากราบ
กลับแล้วนะคะเดินทางมากราบปู่นะคะจากสารคามนะคะ
ได้โชคกลับไปด้วยกัน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
นี่นะคะก็เป็นปู่องค์ดำนะที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้นะคะที่บ้านโนนสามัคคีนะคะถ้าใครอยากจะมาเนาะก็สามารถตั้งพิกัดมาได้เลยนะคะที่ อำเภอนามนนะคะเนาะพิกัดก็จะอยู่บ้านโนนสามัคคีนะคะตำบลนามนอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะถ้าตั้งมาตำหนักอาจารย์นอตตี้เลยนะคะจะพาลัดป่า อ้อยป่ามันมานะคะเราต้องตั้งพิกัดมาที่อำเภอนามนนะคะทุกท่านเนาะ ถ้ามาถึงนามนแล้วก็จะมีป้ายบอกทางนะตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้นะคะก็ตามป้ายเข้ามาได้เลยนะคะจะได้ไม่ต้องไปหลงทางนะคะทุกท่านเนาะ ก็ฝากเป็นแนวทางวันที่ 17 มกราคม 2567 ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ